คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานและเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือทำตาม เพราะการพนันนั้นเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เลิกได้ก็ควรเลิก และน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับกลับมาเจอกับ จี จี้ สล็อตกันอีกเช่นเคยท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่ในเกมใหม่ของค่าย PG ท่านผู้ชม ชื่อว่าเกม Rave Party Fever นะหรือว่าชื่อไทยก็คือปาร์ตี้ร้อนแรงสุดเหวี่ยงท่านผู้ชม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไปเริ่มเกมกันเลย อ่ะวันนี้ผมก็เอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทท่านผู้ชมก็เอามารีวิวเกมใหม่เนาะไม่รู้ว่าเกมใหม่จะแจกจะจ่ายสักเท่าไหร่ท่านผู้ชมก็เอาทุนมาเยอะหน่อยท่านผู้ชม อ่ะก่อนจะไปเริ่มเกมเดี๋ยวขอปรับกล้องแป๊บนึง ได้ยัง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 ท่านผู้ชม อ่ะได้แล้วเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวปรับลงอีกนิดเอออ่ะยังไง <laughs> อ่ะก่อนที่จะไปเริ่มเกมท่านผู้ชมมาดูกติกากันก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างท่านผู้ชม อ่ะ สัญลักษณ์มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีอยู่เก้าตัวนะท่านผู้ชมรวมไว้แล้วด้วยนะก็จะอืม J Q K A ที่จ่ายเท่ากันนะท่านผู้ชม แล้วก็มีไมค์แล้วก็มีหูฟังที่จ่ายเท่ากันแล้วก็แผ่นเสียงนี่ สองพัน อันนี้เป็นไฟดิสโก้นะ สามพัน ท่านผู้ชม อ่าการจ่ายจ่ายห้าตัวท่านผู้ชมห้าตัวติดกันเนาะอืมห้าตัวติดกัน แล้วก็ อ่ะ feature feature มีเหมือนจะเป็นสี นี่เป็นจุดท่านผู้ชมถ้าว่าจุดตรงนี้ถ้าเราแตกตรงนี้ใช่ไหมมันลั่นตรงนี้ให้เราเราก็จะได้ feature สีแดงลั่นตรงนี้ก็ได้ feature สีเขียวสีเหลืองไปตามนี้ท่านผู้ชมแล้วมาดูว่า feature แต่ละตัวแต่ละสีมีอะไรบ้างท่านผู้ชมอ่ะ feature ระเบิด base base คือสีเหลืองท่านผู้ชม เมื่อ feature เริ่มระเบิด base ขึ้นสัญลักษณ์เอทอ๋อมันจะระเบิดไอ้พวกตัวที่จ่ายน้อยทิ้งท่านผู้ชมพวก J พวก Q พวก A พวก K พวกนี้จะระเบิดทิ้งไปท่านผู้ชมเหลือแต่ตัวใหญ่ๆพวกเป็นรูปเนาะเหลือไว้ให้เราตัวใหญ่ๆเออดีว่ะแล้วก็สัญ feature สีเขียวท่านผู้ชม feature การแปลงมวลเอ่อเมื่อเริ่ม feature ประมวลผลก็จะมีสัญลักษณ์อ๋อจะสุ่มมาสิบอันท่านผู้ชมจะสุ่มหน้าที่ว่ามันใหญ่ๆอ่ะสิบอันก็จะมีหน้าหูฟังมีไมโครโฟนมีแผ่นเสียงมีไฟดิสโก้น่าจะสุ่มให้สามไอ้หน้าใหญ่ๆมาสิบแผ่นท่านผู้ชมสิบตัว อ่าดี ส่วน feature สุดท้าย feature สีแดงท่านผู้ชมจะสุ่ม Y ใช่ไหมเออสุ่ม Y ขึ้นมา เจ็ดตัวท่านผู้ชมสุ่ม Y ขึ้นมาเจ็ดตัวโอเค feature โบนัส feature โบนัสเหมือนกับจะไม่มีให้ซื้อ feature นะแต่ว่าเป็น feature โบนัสแทน ก็จะเก็บ stack ท่านผู้ชมเก็บ stack สิบหกไอ้หกสิบห้าอัน เก็บ stack หกสิบอันเมื่อครบ stack ก็จะเข้าเป็น feature โบนัสเนาะ feature โบนัสก็จะมีตัวคูณให้ท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลยท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวขอ bet เริ่มต้นที่เท่าไหร่ดีห้าบาทเหมือนเดิมท่านผู้ชมอ่ะมาเท่าไหร่เรา bet ไปเท่านั้นตามเทคนิคอย่างแรกเลยท่านผู้ชมมาห้าร้อย bet ห้าบาทนี่แหละไปขอกดดูก่อน เออสวยได้ไหมมาอ้าวได้สาม feature เลยว่ะเฮ้ยกดครั้งแรกอ่ะ feature เหลืองเคลียร์ไปเห็นไหม feature เหลือง ระเบิด bet อ่ะเคลียร์ตัวต่ำๆออกไป feature เขียวสุ่มขึ้นมา สุ่มขึ้นมาสิบตัวท่านผู้ชมอ่ะได้หูฟังอ่ะลั่นๆไปยังไง สวยดิสโก้มาด้วย อ่ะ feature แดงสุ่มไวท่านผู้ชม ปึ๊บสวยจ่ายอยู่รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปโอ้โหเก็บ stack ได้แค่ห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชมไม่ถึงว่ะ ไม่เข้า ไม่จ่าย เพลงมันก็ใช้ได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมเออ เอ้ย feature เหลืองเข้าว่ะอ่ะเคลียร์ไปเหลือหน้าใหญ่ล่วงลงมานั่นแหละสวย ดิสโก้ได้ต่อดอกนี้เต็มข้อไปยี่สิบห้าบาทท่านผู้ชมเออแผ่นเสียงได้อีกรอบยังไงดิสโก้ไหลปะ ดิสโก้ไม่ไหลอะ ไอ feature เขียว สุ่มมาดิสโก้อุ้ยดอกนี้เต็มข้อล่อเต็มแข้งไปท่านผู้ชมดิสโก้ตัวจ่ายแพงสุดเจ็ดสิบห้าบาทยังไงสุ่มไวไปอีกรอบปึ๊บจ่ายอีกสวยเก็บ stack ไม่ถึงถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่า ไม่ถึงท่านผู้ชม อ่ะ big win มาร้อยสิบแปดบาทท่านผู้ชมอุ้ยกราฟิกสวยเหมือนกันนะเนี่ยอีหนู <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอ auto แล้วกันท่านผู้ชม auto ไปสักสามสิบทีเนาะ ปึ๊บไม่เข้า ปึ๊บไม่จ่าย เออวันนี้ก็มีคอนเสิร์ตด้วยนะจะไปคอนเสิร์ตด้วยแหละ ก็เลยมาเล่นไว้ท่านผู้ชมอ่ะเวลาที่ผมเล่นตอนนี้ท่านผู้ชมก็ประมาณสองทุ่มนิดๆเนาะท่านผู้ชมก็เวลาเก่าเวลาเดิมไม่ดึกมากท่านผู้ชมมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจกันก่อนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนเนาะ เออสวย เมื่อกี้สุ่มไวมาได้ต่อไปสุ่มเขียวยังไง ปึ๊บสวยอุ้ยแผ่นเพลงอุ้ยจ่ายแค่นี้เองเหรอแล้วข้างล่างล่ะไม่จ่ายเหรออุ้ยเกิน <laughs> คลิปนี้ผมก็ย้ำเหมือนเดิมท่านผู้ชมก็ทำมาเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะท่านผู้ชมขอให้เข้ามาดูคลิปกันมากดไลค์กันกดติดตามกันคอมเมนต์ให้กำลังใจกันแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วท่านผู้ชมอา feature bet มาร่วงต่ออาหูฟังกับไฟดิสโก้ยังไงสุ่มไวมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นแหละดิสโก้ได้อยู่สวยงามพระรามแปดเต็มข้อรอดเต็มแข้งไปตามต่อด้วยหูฟัง เอาดิหกสิบหกบาท เฮ้ยเอาเรื่องจัด เฮ้ยเกมใหม่เอาเรื่องอยู่นะ เพราะว่าวันนี้ผมเห็นแฟนผมเล่นน่ะมันมีเศษอยู่ในยูทหกบาทเนาะมันเล่น เล่นหกบาทเกมนี้แหละเกมใหม่นี่แหละ ลั่นมาสามสี่ร้อย คูณหกบาทผมก็เลยอ้าวเกมใหม่มันมาเหรอวะมันขนาดนั้นเชียวเหรอก็เลยลองมารีวิวให้ท่านผู้ชมด้วยเลยแหละเออถือโอกาสมารีวิวให้เลยเนาะ สวย เอออยากเห็น feature โบนัสอ่ะเก็บ stack ให้ครบหน่อยสิเออเคลียร์มา ปึ๊บหูฟังได้ต่อนั่นแหละลั่นๆไป ยังไงนั่นแหละสวยมายิก อุ้ยอุ้ยสุ่มวายสุ่มวายปึ๊บนั่นแหละเรียงกันแบบนี้กูละอย่างชอบเลย stack ต้องถึงแล้วป่ะอีกห้า โอ้โหยังไม่ถึงอยู่ดีดิ โอ้โหเก็บ stack มันเก็บ เก็บเยอะไปไหนวะ <laughs> อ่า big win มาอีกร้อยเจ็ดบาทแล้วเอ้ยเกมนี้มันพอได้นะคุณผู้ชม มันจะ feel คล้ายๆกันกับ Pragmatic Play หรือเปล่านะ ผมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเล่น Pragmatic ซะด้วยสิ ปึ๊บไม่จ่าย ไม่มา เออยังไม่ลงเอาดูดก็ดูดเหรอวะเอาเวลาดูดก็ดูดเหรอวะเวลาจ่ายก็จ่ายอยู่นะ แต่ทางที่ดีนะคุณผู้ชมเวลามันลั่นมาแล้วควรจะหนีเนาะได้เท่าไหร่แล้วก็เอาอย่าโลภมากเดี๋ยวลาภหายนะคุณผู้ชม แต่จะเหมือนเมื่อวานนี้กิเลนผมเป็นไงล่ะ โลภมาก เป็นบ้าเป็นบออะไรไม่รู้ขึ้น bet สูงสุดท้ายโดนดูดหมดตัวนะคุณผู้ชม โอ้ยไม่เข้าอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเทอร์โบดูคุณผู้ชมเปิดเทอร์โบจะเป็นยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ยเอาหน่อย สวย มายิก อุ้ยเคได้อยู่เออพอได้เก็บ stack ไป อ่ะ feature เขียวเข้า สุ่มมาสิบตัว เออใกล้ๆกันหน่อยสวยหูฟังดอกนี้เต็ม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 ยังไงล่ะ feature แดงไม่ต่อว่ะ อยู่ล่างท่านผู้ชม ปั๊บสวย ไปต่อปะเออได้ feature เหลืองมาเคลียร์ตัวกระจอกกระจอกไป เต็มจอเลยว่ะ <laughs> feature กระจอกเออสวยยังไงยังไงโอ้โห สุ่มใกล้ๆดิโก้ดิโก้ดิโก้นั่นแหละเต็มเต็ม เต็มเต็ม แต่กูไม่ถึงสักทีวะตอนไหนถึง <laughs> โอ้อ่ะได้ต่อได้ต่อได้ต่อพอได้ลุ้นอยู่สุ่มอีกสิบตัว ปั๊บเปลี่ยนตัวอะไรไม่วะ ถึงไหมเนี่ยยังไม่ถึงอยู่ดีท่านผู้ชม เออว่ะมัน เก็บยากเหมือนกันนะ stack เนี่ย เก็บตั้งหกสิบห้า ปึ๊บ feature เหลืองเข้าไหม เคลียร์ตัวน้อยๆออกไปหน่อยตัวน้อยเยอะมากเลยท่านผู้ชมดูดิเออโอเคได้อยู่ ปั๊บเออเออต้องหนีเคลียร์ไป สวย stack กูจะถึงแล้วขอหน่อยโอ้ยอ่ะน่าจะถึงนะนี่น่าจะถึงนะนี่ น่าจะถึงถึงหรือเปล่า ถึงแหละต้องถึงแหละเต็มเต็มมา feature โบนัสได้เห็นแล้วท่านผู้ชมเป็นไงมีตัวคูณมาให้มันจะคูณยังไงท่านผู้ชมมาลุ้นกัน เออสวยแผ่นเสียงมาดิสโก้ไม่เข้า คูณสองอ๋อ เวลาที่มันลั่นมันจ่ายมันก็จะคูณให้นะท่านผู้ชม สวยดิสโก้มาคูณสามไปลั่นลั่นสิบห้าบาท เอามาอีก ถูกมาสิบตัวใกล้ๆกันหน่อยโอ้โห ไม่ได้เลยท่านผู้ชม มาซูมซูมแผ่นเสียง โอ้โห เออพอได้อยู่ โอ้โหแผ่นเสียงโคตรเยอะแต่ไม่ได้ท่านผู้ชม ได้มาเท่าไหร่วะเนี่ยร้อยหกบาทโอ้โห feature โบนัสกูได้แค่นี้เองเหรอ แค่คูณห้าเองนะผู้ชม เอ้ยมันผมว่ามันไม่น่าเบื่อนี้นะท่านผู้ชมใช่ไหมเพราะว่ามันมี feature สามสีให้เราเก็บอะ พอเก็บไปปุ๊บมันก็ได้ลุ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมเออลุ้นสีแดงสีเขียวสีเหลืองประมาณเนี้ย ก็พอใช้ได้นะไม่น่าเบื่อท่านผู้ชมพอได้พอได้อะขึ้น bet สิบลองดูท่านผู้ชม เกมนี้มี bet ถึง bet ไหนเนี่ย อุ้ย bet สองพันเลยเหรอ เจ็ดเค อ่ะเราไปทีละน้อยๆก่อนท่านผู้ชมเรามาทุนน้อย <laughs> อุ้ยสวย โอ้ยโอ้ยตัวกระจอกเยอะจังเลยวะเอาออกไปหน่อยนะนั่นแหละสวยนั่นแหละ นั่นแหละได้ feature เหลืองมาเกี่ยวไป ตัวจ่ายน้อยๆนี่มาเลยเยอะแยะ อุ้ยหูฟังดอกนี้เต็มข้อรอดเต็มแข้งเต็มกระดานไปเก็บ stack ไปเก็บ stack ไปอีกหน่อยต้องถึงแล้วแหละอีกสองตัว <laughs> อ่ะอีกสองร้อยห้าสิบแปดบาทท่านผู้ชม ได้อยู่นะ ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะท่านผู้ชมก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึงเนาะแต่ว่าเพลงมันก็มันใช้ได้แหละครับ เอ้ยหูฟังเต็มๆโอ้โหดอกนี้เต็มข้อไฟดิสโก้ไหลต่อไม่ใช่ตัวใหญ่ๆมันต้องแบบนี้ดิ ยัดเฮ้ เอาว่าอีกสองร้อยท่านผู้ชมอุ้ยเกมใหม่มาอยู่นะวันนี้เออ เอาละใครที่เข้ามาดูจนถึงตอนนี้แล้วชอบอกชอบใจท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ รีบกด sub ให้ถึง หนึ่งหมื่น sub เร็วๆนะท่านผู้ชมรางวัลใหญ่รออยู่เนาะผมจะได้จัดกิจกรรมใหญ่ให้เลย เพราะหนึ่งหมื่น sub ตอนไหนผมแจกเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทท่านผู้ชมแจกสิบคนคนละ หนึ่งพัน บาทเนาะรวมสิบคนก็เป็น หนึ่งหมื่น บาทพอดีท่านผู้ชม เออหูฟังกับไม้ดอกนี้ ยังไงล่ะ เขียวเขียวโอ้ยใกล้ๆกันหน่อยสวยโอ้โห อ่ะได้อยู่ได้อยู่เก็บ stack ไปยังไงปึ๊บไปต่อ เออนั่นแหละ stack มาอีกรอบไหมเนี่ยมาอีกรอบท่านผู้ชมสวยงามพระรามแปด จัดมาสุ่มไว โอ้ยจ่ายตัวเล็กจังวะ <laughs> อ่ะ เกมโบนัส feature โบนัสเข้าท่านผู้ชม อ่ะเคลียร์ตัวกระจอกออกไปก่อนเลย อ่ะก็ยังได้กระจอกอยู่ดีอะไรครับเนี่ย ปึ๊บสุ่มมาสิบตัวขอใกล้ๆกันนั่นแหละอ้อยหูฟังเต็มข้อเต็มข้อคูณสองไปหนึ่งร้อยบาท สุ่มมาอีก ใกล้ๆกันหน่อย เออโอ้ยเด้อ เออเออแผ่นเสียง ยังไง ว่ามันเก็บ feature สีไปด้วยไปได้เรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชมผมว่ามันก็ได้ลุ้นเรื่อยๆอยู่นะ มันอยู่นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยวายไม่จ่ายเหรอ โอ้โหวายตั้งเยอะไม่จ่ายเฉย เกิน อ่ะได้อีกสามร้อยสามสิบสี่บาทท่านผู้ชมอุ้ยเอ้ยขึ้น bet ยี่สิบเลย bet ยี่สิบ ไป มันต้องลั่นแล้วแหละ หาเงินไปจองโต๊ะท่านผู้ชมคอนเสิร์ต <laughs> โอ้ยโต๊ะละสี่พันท่านผู้ชม ต้องได้เลยเมื่อวานนี้ก็เสียไปกับกิเลียนแล้วนะวันนี้ขอหน่อยแล้วกันกับเกมใหม่ โอ้ยไม่เข้า เออแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ด้วยนะท่านผู้ชมเพจ จีจี้ สล็อต เนาะ เวลาผมมีกิจกรรมหรือว่าประกาศรางวัลอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอาลิงก์ไปแปะไว้ให้ที่เพจ Facebook เนาะท่านผู้ชม ไปติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชม อึ๊บอุ้ยหูฟังสวยดิสโก้ลงมาไหม ไม่ถึงอยู่ดีเอาขอสุ่มดิสโก้หน่อยดิสโก้ใกล้ๆนั่นแหละเออใส่น้อยไปเปล่า แต่น่าอยู่ เออเก็บ stack อ่ะ stack ได้ครบอีกรอบท่านผู้ชม เออว่ะมันได้ลุ้นไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ลุ้นเก็บสามสีไปเรื่อยๆลุ้นไปเรื่อยๆท่านผู้ชมดูดิอ่ะเห็นไหม feature แตกเรื่อยๆ สวยไหมนั่นแหละ เออ โอ้ยเก็บ feature ไปเรื่อยๆสวยลูกพ่อ อีหนู อีหนูสายแดน <laughs> ปึ๊บจ่ายเออเต็ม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 สามร้อยหกบาทเอาดิเอาดิเคลียร์ไป stack เรายังเหลือสีเรายังเหลืออยู่ท่านผู้ชม ปึ๊บสูงใกล้กันใกล้กันหน่อย โอ้ยได้ไหมเนี่ย อ่ะยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไงสุ่มวายทีนี้ ปั๊บไม่ใกล้กันเลยเออยังพอได้เออได้เก็บสีอยู่อีกสองสีลุ้นยาวๆทีนี้ ยาวไป ยาวไป สวยโอ้โหไฟดิสโก้มาขนาดนี้ คูณหกไปอีกหกร้อย เต็มข้อไหมล่ะ เออใกล้ๆกันนั่นแหละแผงนี้ทั้งแผงคูณเจ็ดไป วู้ คันนี้ลั่นว่ะ bet แล้วหนาด้วยแหละ bet ยี่สิบท่านผู้ชม อ่ะได้มาหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกบาทเออ super mega win อย่างนี้หน่อยอย่างนี้หน่อยไปต่อที่ bet สามสิบเลยท่านผู้ชม สวย ปึ๊บมา ผมมาสิบตัว โอ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็นไง ไฟดิสโก้อ่ะเคลียร์ไป ปึ๊บ โอ้ยจ่ายอยู่จ่ายอยู่เอออย่างนั้นแหละ โอ้ย อ่ะได้อีกสี่ร้อยอุ้ยเอาเรื่องอยู่นะนี่ เดี๋ยว auto อีกสักห้าสิบทีแล้วกันขี้เกียจกด <laughs> มันลุ้นมันดีอ่ะผู้ชมขี้เกียจกดเลยนะ ให้มันแบบมาเองอย่างเงี้ยเรามาลุ้นกับ ไฟดิสโก้มาลุ้นกับไฟพวก feature ดีกว่า อึ๊บสวยได้ไหมวะ ไม่ต่อซะด้วยนะเออ เออได้แหละ อืม ไหลลงมาหูฟังนั่นแหละสวย อืมสามร้อย แต่อยู่ ขอสักสี่พันไปจะได้ไปจองโต๊ะ <laughs> เออยังไง สุ่มมาเจ็ดตัวนั่นแหละสวยอุ้ย stack ขึ้นอย่างไว ใกล้ๆกันใกล้ๆกัน เอออุ้ยแผ่นเสียงอุ้ยจ่ายแค่นี้เองเหรอ ที่จริง stack ก็เก็บยากนะท่านผู้ชมคือถ้ามันไม่ไหลจริงๆมันก็ไม่ได้เนาะ แต่มันก็ได้ลุ้นพวก feature สีเหลืองสีเขียวสีแดงอยู่เนาะก็เรื่อยๆอ่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ไม่ได้น่าเบื่ออะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับเกมใหม่นี่ โอ้ยโอ้ยดูดเหรอดูดแล้วเนี่ยดูดว่ะท่านผู้ชมดูดว่ะไอ้ดูดว่ะขัดแข้งขัดขามันก่อนปิดเทอร์โบไปท่านผู้ชม <laughs> อย่างวะกูเงินไหลอะโพดโพดบะโมบักเตียงเออที่จะดูดก็ดูดจัดเลยท่านผู้ชม เอาดิสุ่มใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย feature เขียวนั่นแหละได้ไหมเอ่ยไม่ได้ว่ะ ไปลงมา อืม สวยพี่สวยอ่ะได้ feature เขียวต่อ ยังไง ปึ๊บ ใกล้ๆกันใกล้ๆใกล้ๆใกล้กันหน่อยเออนั่นแหละพอได้พอได้อู้ไฟดิสโก้สวยสวยสวยอีกหน่อยนะอีกหน่อยนะ stack จะครบแล้วจะครบแล้วครบแล้วท่านผู้ชมเอาดิ เฮ้เอาอีกรอบว่ะ ขอละลั่นหน่อยนะครั้งนี้ bet สามสิบ bet หนาแล้วด้วย อุ้ยไฟดิสโก้ลั่นลั่นไปดิยังไง bet หนาแบบนี้ต้องจ่ายแล้วปะต้องจ่ายแล้วปะ ปั๊บโอ้เปลี่ยนหนีกูเฉยเลยเปลี่ยนดิสโก้กูหนีเฉยเลย เออมันมีข้อเสียเหมือนกันนะนี่ท่านผู้ชม เวลาดิสโก้เราใกล้ๆกันอย่างเงี้ยเหมือนกับมันจะไหลลงมาต่อให้อย่างเงี้ยมันมาเปลี่ยนหนีของเราแบบนี้มันก็ไม่ได้นะ ดูดิอ่าพอได้อุ้ยไม่โคตรเยอะ แต่จ่ายแค่หยุมเดียวเออ ยังไง เออ คูณห้าไปคูณห้าแล้วขออีกหน่อยนะ ปั๊บ เออ คูณหกลั่นอีกไหมไม่ลั่นอีกว่ะ อันนี้ได้มาหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่บาทเออฟรีเกมมันก็พอได้เหมือนกันนะนี่ท่านผู้ชมไม่ค่อยเกลือสักเท่าไหร่เนาะ ต้องมาลุ้นกันอีกทีท่านผู้ชมเพราะว่าเกม PG เนี่ยของค่าย PG เกมไหนมาช่วงแรกมันจะไม่มีให้ซื้อฟรีเอ้ฟรีเกมเนาะ แล้วรอดูต่อไปว่าจะมีให้ซื้อหรือเปล่า ปึ๊บ เอออุ้ย เอาดิ เอาดิ ใส่ลงมานั่นแหละโอ้ยไฟดิสโก้กูดิสโก้กูโคตรเยอะจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยจ่ายหน่อยดิสโก้ เปลี่ยนเขาให้นั่นแหละสวยงามพาราแปดดอกนี้ยังไงล่ะยังไงล่ะ วู้ฮู้ ไฟสุกมาดิสโก้ ดิสโก้ได้ไหมได้เลยอ่ะต้องได้เลยอ่ะขนาดนี้แล้วต้องได้เลยอ่ะ อ่ะ stack เก็บครบได้อีกรอบ ปึ๊บ ดิสโก้ดิสโก้ดิสโก้อย่างเดียวเลยกูเนี่ยดิสโก้ เอ้ย อุ้ยแผ่นเสียงได้อยู่เหมือนกัน ดิสโก้ ไม่ลงว่ะขอวายลงตรงเนี้ยตรงไฟดิสโก้เนี่ยบันเทิงเลยเนี่ย โอ้ดิสโก้กูดิสโก้ฮัลโหล ไม่น่าได้นะ หมดแล้วโอ้โหครั้งนี้เกลือว่ะ อันนี้เกลือว่ะแปดร้อยสี่สิบหกบาทท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวลองขึ้น bet สูงเดี๋ยวหมด auto ก่อนเนาะ มันมีถึง bet สองพันเลยอ่ะ ปึ๊บเออนั่นแหละยังไงไปต่อปะไปต่อดิดิสโก้มาขนาดนี้สามร้อยเอาดิ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้น bet ห้าสิบลองดู สวย ทำไมตัวเล็กตัวน้อยมันเยอะจังวะ อืม พอได้เก็บ stack สวยยังไงเคลียร์ไปสีเหลือง เออโอ้ยแผ่นเสียงลั่นๆ เน้นๆ ยังไง stack จะถึงหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันท่านผู้ชม ปั๊บเอออ่ะอ่ะยังไง โอ้โหไม่ถึงว่ะ stack กู กูได้ห้าพันแล้วว่ะหนีเลยดีไหม อ่ะเดี๋ยวขอปรับยอดแล้วก็หนีเลยแล้วกันท่านผู้ชม วันนี้ก็ถือซะว่ามารีวิวเกมใหม่แล้วกันเนาะ ก็พอได้อยู่ท่านผู้ชมเออว่าผมเห็นตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วแหละแฟนผมเล่นหกบาทเศษในบัญชีได้มาสามสี่ร้อยก็ เลยว่ามันน่าจะมานะน่าจะเอาก็เลยมารีวิวดูท่านผู้ชมอ่ะเหมือนเดิมครับได้แล้วเลิกได้แล้วถอนได้แล้วก็ต้องหนีท่านผู้ชมใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่เนาะวันนี้มาห้าร้อยบาทก็ลั่นมาที่ ห้าพัน บาทก็กำไรสิบเท่าได้อยู่ท่านผู้ชม มารีวิวเกมใหม่ให้ดูท่านผู้ชมก็ชื่อว่าเกมอะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อว่า Rave Party Fever ท่านผู้ชมเออ <laughs> อ่ะใครอยากตามก็ตามไปที่คอมเมนต์ด้านล่างใครไม่อยากตามดูเฉยก็พอนะท่านผู้ชมโอเคคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ จีจี้ สล็อตขอกล่าวคำลาสวัสดีครับ